สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับครูเต้ยอภิวัฒน์ไม่พ้นดราม่าเจอด่าลั่นเขาว่าจ้างสอนบอกไปโรงเรียนอยู่ได้ยัดเงินผอ.ครูทุกคน เล่าเรื่องเป็นตุเป็นตะเลยนะครับสำหรับครูเต้ยอภิวัฒน์ไม่พ้นเจอดราม่าคอมเมนต์ด่าลั่นเขาว่าจ้างสอนบอกไปโรงเรียนยัดเงินผู้อำนวยการและคุณครูแล้วเอาเวลาไปร้องเพลงแฟนๆแห่ส่งกำลังใจครับจากกรณีดราม่าครูสาวระบุโดนบีบให้ลาออกเพราะไปร้องเพลงตอนกลางคืนล่าสุดวันที่ 11 มิถุนายนครูเต้ยอภิวัฒน์นักร้องหนุ่มก็ออกมาโพสต์ภาพตัวเองพร้อมกับแคปชั่นว่าเมื่อมีข่าวพูดถึงวงการครูเขาคือบุคคลที่โดนคอมเมนต์หาบ่อยที่สุดแห่งยุคสมัยพร้อมคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่าถามว่าคนชมเหรอ 99.99% คอมเมนต์ด่าครับเขาว่าจ้างสอนบอกไปโรงเรียนยัดเงินผู้อำนวยการและคุณครูแล้วเอาเวลาไปร้องเพลงโดยครูเต้ยอภิวัฒน์นะครับได้แคปคอมเมนต์ที่ด่าเจ้าตัวว่าครูที่เป็นนักร้องดังๆคืนถึง 2-3 หมื่นมาลายอีกต่างหากแต่ไม่ยอมลาออกเพราะข้าราชการมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลพ่อแม่คู่สมรสบุตรรวมทั้งได้บำเหน็จบำนาญและเงินเดือนขึ้นทุกปีที่อยู่ได้ก็จ่ายเงินให้ผอ.และครูทุกๆคนในโรงเรียนตามที่ตกลงกันไว้เงียบอยู่ได้นานส่วนเคสนี้น่าจะไม่ได้จ่ายให้ผอ.และครูคนอื่นเลยโดนร้องเรียนก่อนจะคอมเมนต์อีกว่าเล่าเรื่องเป็นตุเป็นตะเลยโดยมีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจกันแบบรัวๆครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ